โครงงานสื่อการเรียนการสอนเรื่องการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ สนับสนุนโดย วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุดรธานี อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องมี 1. ไขควง 2. เมนบอร์ด 3. Power Supply 4. CPU 5. ซิลิโคนระบายความร้อน 6. พัดลม CPU 7. พัดลมเคส 8 แรม ขั้นตอนการติดตั้งอุปกรณ์ นำ Power Supply มาวางในเคสในบริเวณที่เป็นช่องว่างสำหรับใส่ Power Supply โดยเฉพาะ หลังจากนั้นขันน็อตให้ครบทั้ง 4 มุม ต่อมาจะเป็นขั้นตอนการนำเอา CPU มาใส่ในซ็อกเก็ต CPU แล้วก็ปิดฝาซ็อกเก็ต CPU แล้วก็ล็อกตัวฝาซ็อกเก็ต CPU และก็ใส่ซิลิโคนระบายความร้อน CPU ลงไปบนตัว CPU ขั้นตอนการติดตั้งพัดลม CPU นำพัดลม CPU มาวางบน CPU และทำการกดและหมุนขาของพัดลม CPU ไปทางซ้าย เพื่อเป็นการยึดขาของพัดลมกับเมนบอร์ด ขั้นตอนต่อมาก็ทำการเปิดซ็อกเก็ตแรมและนำแรมใส่ลงไป โดยต้องสังเกตที่บริเวณตัวแรมและซ็อกเก็ตว่าตรงกันหรือไม่ และถ้าตรงกันแล้วให้ทำการกดตัวแรมลงไป ต่อมาให้นำเมนบอร์ดใส่ลงไปในเคส และต้องสังเกตว่ารูบนเมนบอร์ดตรงกับรูบนเคสหรือไม่ ถ้าตรงแล้วให้ทำการขันน็อตให้ครบทุกตัว ต่อมาให้ทำการนำพัดลมเคสมาติดตั้ง โดยการนำพัดลมเคสมาบริเวณ หลังเคสตรงจุดที่เป็นตะแกรง และให้สังเกตว่ารูตรงกันหรือไม่ ถ้าตรงกันแล้วให้ทำการขันน็อตให้ครบทุกมุม ขั้นตอนการต่อสาย ขั้นตอนนี้ต้องคอยสังเกตดีๆว่า สายไฟแต่ละเส้นควรจะอยู่บริเวณตรงไหน ซึ่งบนสายไฟแต่ละเส้นก็จะมีชื่อของตัวมันบอกอยู่ และบนเมนบอร์ดก็จะมีบอกเช่นเดียวกัน และในกรณีที่ไม่มีชื่อบอกอย่างจำพวก สาย Power Supply และสายพัดลม CPU ให้ลองสังเกตรูปร่างมันว่าควรจะอยู่ตรงไหน ซึ่งจะสังเกตง่ายกว่าสายไฟหน้าเคส ซึ่งสายไฟของ Power Supply จะประกอบไปด้วย 1 ขั้วต่อสายไฟหลัก 20 บวก 4 ขา 2 ขั้วต่อไฟ 12 วัตต์ 3 ขั้วต่อสายไฟ EPS 12 วัตต์ 4 ขั้วต่อสายไฟ PCI Express 5 ขั้วสายไฟต่อพ่วง 6 ขั้วต่อสายไฟ SATA ขั้นตอนการ test ให้สาย Power Supply ต่อกับตัว Power Supply และให้ต่อสาย VGA เข้าที่ตัวคอมพิวเตอร์และตัวจอมอนิเตอร์ และต่อสายเมาส์กับคีย์บอร์ดเข้าตัวคอมพิวเตอร์ หลังจากนั้นให้ทำการเปิดเครื่อง ถ้าบูตแล้วขึ้นหน้า BIOS แสดงว่าคุณทำถูกต้องแล้วค่ะ ขอบคุณที่รับชม